สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้เรามาชมลีลาของซ้อในการสัมภาษณ์แจ็คกี้ผีบอยากนะคะ
เอาบอกต่อบันนี้อัน
มวยเนาะ เนี่ย
อันมักมักมักกันแล้ววันนี้อันไหนคบกันเลยเตะ
กระคบกันตัวมากอะไรกระคบกันเลยตัวเที่ยวจะไหนขันว่าคบกัน
เอาก็ศึกษากัน
เอากระคบกันแล้วก็ค่อยศึกษาไง
แต่เขาดูดูเป็นเหมือนเป็นน่าจะเป็นคนใจเย็นเหมือนกันน่ารักเหมือนกันเนาะ
ใจเย็นนี่หันใจฮ้อนก็ได้
แต่เขียนไงบ่
ที่สุด
อุ้ยทำไมตัวเองอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บอก
เออ
เอิญเอิญกันวางไหนเอิญกันวางไหน
โอ้ยแต่เขาเจ้าของนี่ล่ะ ไม่หยังไม่หยัง
เอิญเอิญเขาจะคล้องสิเนี่ย
เออเรื่องที่ไหนสนะเธอฉันทั้งนี้กับกูมึงอยู่ขันศูนย์
บอก
เออ
เคยสวนอย่างกันแห้งๆว่าแบบ
มี มีอยู่บอกเลิกกันร้อยเทื่อแล้วก็บ่เลิก
เป็นอย่างความผูกพันทำไม
ความหักเนาะ
เขาคือคนที่เข้าใจ
กัคิดว่าเข้าใจก็เข้าใจ
คือคนที่ใช่ในเวลานี้
กัคิดว่าเข้าใจก็เข้าใจ คิดว่าบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจ
เอาเจ้าเป็นคน
เอาก็คิดบวก
เจ้าเป็นคนเชี่ยวเชี่ยวๆอยู่ในชีวิตเจ้า
เออเขาร้อนเขาร้อนแล้วเราก็ต้องเย็น เออถ้าเป็นห้อนใช่กันนั่นลูกบ่มบ่มกันซะเนาะเออเรารู้ว่าเขางอนแล้วเราก็เป็นฝ่ายงอ
เออ
เออตอนหนูจักว่า เขาอันเครียดนิดๆหน่อยๆอะไรสิเขากะ เริ่มสิเออ
อายุเท่าไหร่แล้ว
หางอนเขา
เขาอายุเท่าไหร่ น้องอายุเท่าไหร่
ยี่หกยี่สิบเจ็ดนี่แหละ เขากะว่าจักจะมาสอยอย่าง
เอ้า
เพื่ออหย่างเออ
ถ้าเจ้าก็ยังสอข่อยได้
โอ้ย เออ
ข่อยก็อยากรู้ซื่อๆ
กะ จะมาอยากรู้เห็นอหย่าง
เดี๋ยวต่อไปปกติสอนแม่น้มอ่านแป๊บหนึ่ง
อ๋อก็ แม่น้องหวานมันหลายคน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม
มันตอบไม่ได้ดอกอีอานมันหลายคน
ได้ดูลีลาการสัมภาษณ์แจ็คกี้ผีบอยากในเรื่องความรักของซ้อเราไปแล้วนะคะ
เฮ้ยบอก
ซ้อเราทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะคะ เล่นเอาแจ็คกี้หลุดมาหลายคำเลยค่ะ